สวัสดีจ้า ทุกคนจ๋าวันนี้ยายเฟื่อง พามาชม ขั้นตอนการ สร้างบ้านจ้ะ อันนี้คือ ขั้นตอนแรกจ้ะ คือเราตีผังแล้วก็ เอาแมคโครมาขุดหลุมแล้วจ้ะทุกคนจ๋า นี่จ้ะ แมคโครมาเริ่มขุดหลุมแล้วจ้า
ไปไหนมานี่นักเรียนเนี่ยฮะนักเรียนไปไหนมาครับ
อันนี้เราสร้างบ้าน ชั้นเดียวจ้าบ้านชั้นเดียวยกพื้นจ้า อยู่ในงบประมาณ800,000 กว่าบาทจ้ะทุกคน อันนี้เราก็ ทำการขุดหลุม แล้วก็เราก็จะทำการเทก้นหลุมจ้ะ นี่จ้ะอันนี้เราเตรียมการเทก้นหลุมไว้แล้วจ้ะ รองพื้นจ้ะ นี่แล้วเราก็จะทำการขึ้นเสาเอกจ้า อันนี้เราร่วมรัดตัดตอน ให้คุณผู้ชมดูที่เดียวเลยจ้ะ ดูทีเดียวเลยนะจ๊ะ นี่จ้า อันนี้เราก็จะเอาตะแกรงมาวางแล้วจ้าเอาตะแกรงมาวางแล้วก็ เราก็จะทำการขึ้นเสาเอกเสาโทจ้าทุกคนจ๋า
พรุ่งนี้ขึ้นเสาเอกเสาโทจ้า
ยายมาดู
วันนี้เตรียมหลุม
ขึ้นเสาเอกเสาโทจ้า นี่จ้าพระอาจารย์มาทำการทำพิธี ขึ้นเสาเอกเสาโทจ้ะทุกคนจ๋า อาจารย์วัดเรานี่แหละจ้ะ ไม่ว่าเราจะสร้างบ้านหลังไหนเราก็ได้รับ เชิญนิมนต์อาจารย์มาทำพิธีทุกหลังจ้ะ อยู่เย็นเป็นสุขจ้า บ้านหลังนี้สวย บ้านของคุณป้าเหมอก็ลุงนันจ้ะ ไว้วางใจช่างเดช สร้างบ้านจ้า อันนี้ก็อาจารย์ก็ทำพิธีจ้ะ อันนี้เป็นไม้มงคลจ้ะทุกคนอาจารย์ก็ได้โยนไม้มงคลลงหลุมแล้วจ้ะ อันนี้อาจารย์ก็ทำการเอา ผ้าขาวม้า มาพันต้น เสาโทจ้ะ เสาเอกเสาโททำเหมือนกันจ้า เรารับสร้างบ้าน ไม่ว่าจะมาแบบไหนเราก็ทำได้หมดจ้ะทุกคน เรามีทีมงาน พร้อมจ้ะ ทีมงานของช่างเดชจ้ะ อันนี้คุณป้าเหมอกับ ลุงนัน จุดธูปไหว้ เจ้าที่จ้ะ อยู่เย็นเป็นสุข ร่ำรวย ไม่เจ็บไม่ไข้ นี่จ้ะเราก็จะทำการ ขึ้นแล้วจ้ะ ทำการยกแล้วนะจ๊ะ ทุกคนจ๋า นี่นะจ๊ะความสุขของคนเรา มีบ้านสวยๆอยู่ก็มีความสุขแล้วจ้ะ อันนี้ลูกน้องก็เริ่มทยอย มายก แล้วจ้ะ ทำการยกแล้วจ้ะทุกคนจ๋า ขอให้ป้านัน ลุงนัน ป้าเหมอ อยู่เย็นเป็นสุขจ้า เราก็จะทำการ สร้างให้เร็วที่สุดจ้ะ ขอบคุณที่ไว้ใจ ช่างของเราจ้า กดไลค์กดแชร์กด ติดตามให้ยายด้วยนะจ๊ะขอบคุณค่ะ แล้วเราก็จะ ถ่ายให้คุณผู้ชมดูเรื่อยๆจ้ะดำเนินการไปถึงขั้นไหนขั้นไหนแล้ว อันนี้เราก็ทำการยกละจ้า รวยรวยรวย